ค่ะ สำหรับโครงการการพัฒนาเกษตรกรผู้ผลิตข้าวโพดหวานนะคะในพื้นที่ขนาดเล็ก ให้เป็น smart farmer เนี่ย โดยมีท่านอาจารย์เจษฎาเนี่ยเป็นหัวหน้าวิจัยนะคะแล้วก็มีท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ เป็นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้ร่วมวิจัยด้วยหรือเปล่าคะ โครงการนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเลยที่คุยกันเนี่ย เนื่องจากว่าทางอาจารย์ทวีศักดิ์เนี่ยผลิต เมล็ดข้าวโพดหวานนะคะแล้วก็พยายามที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยในพื้นที่เล็กๆเนี่ยสามารถที่จะ ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยด้วย แนวคิด ที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้มแข็ง ซึ่งเมื่อมาคุยกับทางสกวนะคะสกวเห็นว่าการ ตอนแรกเนี่ยสกวเองก็ยังก็ยังคิดว่าเอ๊ะจะใช้กระบวนการอะไรที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้มแข็งได้ เมื่ออาจารย์เจษฎาเนี่ยนำเสนอนะคะโดยใช้กระบวนการคิดแบบ Six Sigma ซึ่งเราคิดว่ามัน มันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นกระบวนการคิดของทางภาค อุตสาหกรรมแต่เอามาปรับใช้กับทางเกษตรกรเนี่ยนะคะ ถ้าทำได้เนี่ยจะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะพัฒนา ความรู้ พัฒนาเรื่องของเอ่อความเข้มแข็งของตัวเอง ที่ออกมาจากตัวเองได้เราก็ เราก็ ก็เลยแกรนทุนเนี่ย ให้อาจารย์ลองทำดูนะคะ พออาจารย์ทำไปแล้วตอนนี้หกเดือนอาจารย์ได้รายงานความก้าวหน้าเราเห็นเลยว่าวิธีการกระบวนการของอาจารย์เนี่ยสามารถที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมากเลย แล้วก็เป็นกระบวนการที่จะสามารถยกระดับเกษตรกร เอ่อจาก จากพื้นฐานความรู้หลายๆแบบนะคะแต่ว่ามีความตั้งใจจริงเนี่ยขึ้นสู่ smart farm ได้ ตามยุทธศาสตร์ของชาติเลยที่จะเป็นเกษตรกร สี่จุดศูนย์ ซึ่งงานแบบนี้นะคะการพัฒนาเกษตรกรแบบนี้เนี่ย เราอยากให้มีการขยายแต่ว่าต้องเข้าใจ concept นี้จริงๆอะค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ เราคิดว่าเราคงไม่ได้ให้ โครงการนี้หยุดอยู่แค่นี้โครงการนี้จะต้องพัฒนาต่อ ไปสู่เกษตรกรรายอื่นๆ ขณะเดียวกันเนี่ยด้วยวัตถุประสงค์โครงการนี้นะคะแล้วก็ด้วยวัตถุประสงค์ของอาจารย์ทวีศักดิ์เนี่ยต้องการที่จะ ให้กลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในโครงการนี้สามารถที่จะเอาไปพัฒนากับ เพื่อนเกษตรกรหรือเครือข่ายเกษตรกรด้วยนะคะ
ถึงวันนี้นะครับโครงการนี้ผ่านมา หก เดือนเนี่ยนะครับ เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี แล้วก็ถ้าเกษตรกรของทั้งประเทศเนี่ยเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ การเกษตรในประเทศนี้จะเปลี่ยนรูปแบบไปอีกอย่าง จากเกษตรกรที่ทำเกษตรกรที่ไม่สามารถจะกำหนดอะไรได้เลยในวันนี้เกษตรกรกลุ่มนี้สามารถที่จะกำหนดได้ตั้งราคาผลิตผลได้ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็เรื่องบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เราแปลกใจ เราไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงระดับนี้ได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถจะมาทำให้มันเกิดระดับประเทศหรือระดับจังหวัดได้เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของการเกษตรในประเทศไทยครับ
คือในฐานะที่เราเราทำงานวิชาการนะครับ การที่เราเห็นความร่วมมือของนักวิจัยนะครับ แล้วก็ของเกษตรกร งานวิจัยที่เกิดขึ้นจากเกษตรกรที่เขาสามารถที่จะนำไปพัฒนาในอาชีพเขาได้นะครับ ฐานความรู้ที่เกิดขึ้น เกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการ คิดค้นนะครับ เกิดจากการแก้ปัญหาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาตัวเองเนี่ย นะครับ นี่คือทางรอดของเกษตรกรว่าถ้าเกษตรกรสามารถที่จะ สร้างแนวความคิดนะครับ สร้างในเรื่องของการผลิตที่ยั่งยืนให้กับตนเองได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะแก้ปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอาชีพเกษตรกรรมที่เขาทำได้ครับ
คือโครงการนี้เบื้องต้นต้องขอบคุณดรทวีศักดิ์ที่เป็นคนต้นคิดนะครับแล้วก็สกวที่สนับสนุน เพราะว่าแนวคิดอันนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ผมมองว่ามันจะสร้างมิติใหม่ในการส่งเสริมงานการเกษตรคือไม่ใช่แค่สอนเพียงให้เขาว่าต้องทำอะไรแต่สอนว่าคิดคิดยังไง แล้วก็แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง ซึ่งแนวคิดการใช้ Six Sigma เนี่ย Six Sigma เนี่ยจะเป็นกระบวนการที่ เจาะลงไปถึงระดับรากปัญหาแล้วก็เอารากปัญหาขึ้นมาแก้ปัญหา นะครับ ซึ่ง อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการปรับเปลี่ยนทัศนคติในการทำงานแต่ว่า เมื่อดำเนินการได้สักพักหนึ่ง มันจะกลายเป็นนิสัยการทำงานใหม่ของเกษตรกรบ้านเราซึ่งน่าจะเป็นมิติที่ดีในการส่งเสริมการเกษตร ในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งการแข่งขันสูงมาก
มีปัญหาเจอปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ก็คือความหลากหลายของผู้ที่เข้ามาส่วนเริ่มอบรม ซึ่งการ จะยืนตามโครงงานที่วางไว้คง คงทำไม่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตาม สภาพในห้องเรียนหรือสภาพกับคนที่มาอบรม ซึ่งตรงนี้ ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ ความพยายามในการปรับเปลี่ยนวิธีการอบรมให้ ให้มันเกิดผลให้ได้ครับ